ทุ่มเทในที่สุดก็ออกมาแล้ว
ร้อย
ครับก็อยากให้ทุกคนได้ชมแบบเต็มๆนะครับในโรงภาพยนตร์ครับก็หายเหนื่อยมาสักพักแล้วครับตั้งแต่ได้เห็นภาพยนตร์ออกมาแล้วถูกใจทั้งเราทั้งผู้สร้างทุกคนทีมงานครับผม
ไปเรื่อย คือเราจริงจังมากถึงขนาดว่าอ่านพระเครื่องแบบเช่าพระจริงจังแบบหมดไปเป็นล้านอย่างเงี้ย
เช่าพระจริงจังครับแต่ตัวเลขไม่ได้นับครับผม
อุ้ยเกินแล้วเหรอทะลุ
ไม่
เกินเลยเหรอ
ขนาดนั้นผมไม่รวยขนาดนั้นครับ อยากรวยครับแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไม่เอามารวมจริงๆอาจจะถึงก็ได้นะคะ
ยังไม่ได้นับครับแต่ว่า ถ่ายเสร็จเนี่ยหนังฉายแล้วเนี่ยก็จะขายครับ
เออ เอามาเข้าฉากเหรอ
เอา แต่
ใช่ครับ
เขาบอกว่าวงการเข้าแล้วออกยากนะคะ
ออกยาก
แล้วแต่ครับผมก็คงไม่ออกหรอกครับ
เออ
ผมก็คงอยู่ไปเพราะว่าชอบด้วยก็เก็บเป็นทรัพย์สินด้วยแล้วก็เก็บเพราะว่าชอบพระเครื่องด้วยครับแต่ก็คงปล่อยออกบ้างครับเพราะว่ามันไม่น้อยที่เอามาเข้าฉากครับผม
มีแก๊งกวนเซียนพระเหมือนกันกับเราบ้างไหมคะพี่น้องในวงการ
พี่น้องในวงการเหรอครับวันนี้คุณก๊อฟอนุวัฒน์มานะครับผม
อ่า
คุณซันประชากรคุณแจ็คแฟนฉันคุณตัวนะครับก็เล่นกันอยู่นะครับคุณจ่ายก็สะสมไม่น้อยครับผม
มันมีการปลุกกระแสให้แบบว่าวงการพระเครื่องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไหม
อยากให้เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าของของเราเป็นคู่คนไทยมากๆเลยครับผมมันเป็นของที่อยู่ ใครๆก็จะต้องมีพระที่บ้าน ผมรู้สึกว่าถ้ามันโด่งดังได้แล้วมันไม่ได้ไปแค่เมืองไทยมันไปได้ทั่วโลกมันก็เป็นจิวเวลรี่ถ้าเรามองเป็นจิวเวลรี่นะเป็นของมีค่าก็เหมือนนาฬิกาแหวนเพชรเงินทองเนี่ยครับผมก็สามารถเก็บได้ผมอยากให้โด่งดังอีกครับ
คือคุณเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทยของเรา
ผมเลือกซอฟต์พาวเวอร์เลือก subculture มาครับ ผมเลือกแต่ของแบบนั้นที่อยากจะนำเสนอผมรู้สึกว่าเมืองไทยมีอะไรที่ อีกมากมายที่เรายังไม่ได้เล่าในสื่อหลักก็เลยอยากจะเอาเรื่องพวกนี้มาเพราะว่ามันน่าสนใจแล้วสามารถทำเส้นเรื่องให้มันสนุกบันเทิงได้ด้วยไม่ใช่สารคดี
แล้วทำออกไปอย่างเงี้ยเรากลัวว่าวงการพระเครื่องเขาจะแบบเฮ้ยไม่นี่เรารู้ป่าวเป็นตีแพ้อะไรเงี้ยเออสะเทือนไหมว่า
สั่นสะเทือนไหม
แอบเรามาตี
ก็ คือพี่ๆน้องๆในวงการเขาให้ความร่วมมือดีมากครับผม
โอ้
เขาให้ความช่วยเหลือดีมากแล้วก็ตีแผ่เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องตีแผ่เนี่ยวงการพระเครื่องเนี่ยทุกคนได้ยินอยู่แล้วว่าน่ากลัว ทั้งที่แปลกมากเขาเป็นพระไม่ควรจะน่ากลัว
ครับ
พี่ๆน้องๆเขาก็เลยให้กำลังใจในการที่จะเอาเรื่องราวที่เราได้ยินมาเนี่ยมาอยู่ในภาพยนตร์
โอ้
หลังจากนี้หลายบ้านไปถ้าไปเจอพระนี้ หลังดู หนังเสร็จแล้วไปส่องพระที่
ไปหาพระ
อะไรยังไงแบบพอเราได้เคล็ดลับแล้วไง
ไปกรดมา
ลองดูหนังก่อนครับแล้วผมเชื่อว่าคุณกลับบ้านเนี่ยคุณน่าจะได้เจอกับ
จากการดู
คุณอยากจะค้นพระ
เอ
แน่นอนคุณอยากจะค้นพระที่บ้านแน่นอนครับ
อ เออ
อย่างที่คอของเรานี่คืออะไรคะ
ผมแล้วก็ อันนี้สมเด็จเดอะสโตนนะครับผม
อุ้ย
ล่าสุด
พี่สื่อสามารถขอ PR ได้นะครับมีโควต้าสื่อแล้วนะครับสร้างจริงนะครับปลุกเสกที่วัดระฆังเลยนะครับผม
อ๋อ
ค่ะ
ปลุกเสกหน้าในวิหารสมเด็จโตเลยครับผมถ้าคุณยังไม่รู้ครับยังไม่มีใครลองแต่ว่าเชื่อว่าครอบจักรวาลเพราะว่าปลุกเสกอย่างศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าสมเด็จโตนะครับผมแต่ว่าบนคอที่ข้างในไม่มีแค่นั้นนะฮะ วันนี้งานที่เหลือต้องเพียบเลยยายพูดถึงเลยเยอะครับ
เฮ้ย
ครับ
อยากไม่ได้ก็
แต่ไม่ได้ก็ ถ้าจะเอาก็บอกนะ ใช้เข้าฉากไปแล้ว
เห็นไปได้ของหลวงปู่ศิลามา
ครับไปเจอหลวงปู่ศิลามาครับก็เป็นเกจิดังในยุคนี้นะครับที่เราทุกคนยังทันกันอยู่ครับก็น่าเลื่อมใสครับผม
ยังไงบ้างเกจิดังเลย
แล้วถ้าคนที่อยากเข้าวงการพระเครื่องเริ่มจากอะไรดีพี่เป้แนะนำ
ถ้าให้แนะนำผมว่าลองดูเกจิที่ชอบครับลองพระแบบที่ชอบแล้วก็ส่องจนดูรู้ดูเป็นสามารถซื้อได้ขายได้ในตาเดียวตาเดียวหมายความว่าคุณดูคนเดียวคุณต้องไม่ให้เพื่อนดูแต่ทีนี้ความรู้มีมากมายครับช่องต่างๆนี่มีให้ดูมีสอนเยอะมากไปฝึกอย่างนั้นแล้วก็ลองหามาส่องของแท้บ่อยๆหรือของปลอมก็รู้เอง
แท้หรือเก๊อยู่ที่เซียนจริงไหมพี่
แท้หรือเก๊อยู่ที่เซียนแต่ว่าวงการนี้มีมารยาทมีเรื่องราวที่สืบทอดต่อกันมาระยะยาวนะครับมันทำให้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะมันมีความรู้ที่มันเป็นพื้นฐานและทีนี้มันกระจายทั่วกันด้วยครับ
กว่าจะมาเป็นเซียนเคยโดนหลอกโดนอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ผมไม่ได้เป็นเซียนเลยครับ โดนหลอกยังไม่โดนครับพอดีว่ารู้จักแต่เซียนใหญ่
มีคนช่วย
มีคนช่วยพี่เอานี้ได้ป่ะเอานี้ได้ป่ะ
แล้วมองงามวานไปอีกไหมคะไปดู
ตอนนั้นเดินเป็นบ้านเลยครับตอนนี้ก็ รักพระทิพย์รามวงศ์วานมากครับกลับไปบ่อยๆแน่นอนครับ
เราอยากจะมีเช่าเป็นแผงของตัวเองไหม
ไม่ยังไม่ใช่เซียนยังไม่ใช่เซียนนะเดี๋ยวทำภาพยนตร์ก่อนครับก็อยากให้ภาพยนตร์สำเร็จนะครับ
ยืนยันว่าตัวเองยังไม่ใช่เซียนพระ
ยังไม่ใช่เซียนพระครับเป็นผู้กำกับแล้วก็เป็นนักแสดงครับ
แต่แค่ชอบสะสม
ใช่ครับเรียกว่าเป็นนักสะสมก็ยังไม่ได้อีกครับเพราะว่ายังห่างไกลเขานักสะสมครับ
แต่มันน่าไม่แน่ แต่ของเราที่มีก็เยอะนะหมายถึงว่าที่ตัวเองมี
เยอะแต่ไม่เยอะเท่าคนอื่น คุณกลับไปคนที่บ้านคุณจะเจอเยอะกว่านี้นะ
อีกเรื่องนึงแผ่นดินไหวเกิน
ส่งกำลังใจกันหน่อย
โอ้ผู้ที่เดือดร้อนนะครับผมก็หลายๆคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยงานเราก็ต้องทำ ก็ชีวิตก็ต้องเดินหน้านะครับผมก็เป็นกำลังใจให้จริงๆครับผมและเดือดร้อนน้อยครับผม
วันนั้นเราทำอะไรคะเหตุการณ์วันนั้นของเรา
เหตุการณ์วันนั้นเกิดเจอบ้าง
แล้วก็โยกโยกครับผม โยกแล้วก็
อยู่บ้านเหรอ
แล้ว ผมอยู่บ้านครับผมก็บ้านผมก็เสียหายนิดหน่อยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับผมนิดหน่อย
ตกใจไหมคะ
ตกใจครับตอนแรกดูก็ไม่ได้กินข้าวเช้าครับแต่ว่ามีคนที่เสียหายเยอะกว่าผมครับอย่าให้พูดเรื่องผมเลยมีคนที่เสียหายเยอะกว่าครับเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากๆครับพี่น้องขอบคุณมากๆพบกันนะครับพี่น้อง
รอบ